สวัสดีนะักเรียนทุกคนนะคะวันนี้เราจะมาเรียนกันเรื่องโจทย์ปัญหาทศนิยมนะคะเป็นเรื่องสุดท้ายของบทนี้แล้วนะคะเรื่องนี้ค่อนข้างยากตรงที่ว่านักเรียนต้องวิเคราะห์โจทย์ให้ได้นะคะ,ะเดี๋ยวครูจะพาวิเคราะห์โจทย์นะคะ1ตัวอย่างตัวอย่างแรกเขาบอกว่าวันที่1ฝนวิ่งได้5.2กิโลเมตรวันที่2วิ่งได้3.7กิโลเมตร ฝนวิ่งได้ระยะทางทั้งหมดกี่กิโลเมตรนะคะขั้นแรกเราต้องรู้ก่อนเลยค่ะหนึ่งสิ่งที่โจทย์ถามถามว่าอะไรข้อนี้สิ่งที่โจทย์ถามก็คือนี่เลยทั้งหมดเลยใช่ไหมคะก็คือฝนวิ่งได้ระยะทางทั้งหมดกี่กิโลเมตรก็คือระยะทางทั้งหมดที่ฝนวิ่งได้นั่นเองนะคะต่อไปสิ่งที่สองสิ่งที่โจทย์บอก โจทย์บอกอะไรมาบ้างก็คือโจทย์กําหนดอะไรมาบ้างนั่นเองก็คือนี่เลยคะ่ะวันที่1ฝนวิ่งได้5.2กิโลเมตรและวันที่2ฝนวิ่งได้3.7กิโลเมตรเพราะฉะนั้นอันนี้คือสิ่งที่โจทย์บอกทั้งหมดนะคะที่สําคัญเลยนะักเรียนต้องแยกให้ออกว่าไหนคือสิ่งที่โจทย์ถามไหนคือสิ่งที่โจทย์บอกนะคะเมื่อเสร็จแล้วเราก็มาวิเคราะห์ต่อว่าแล้วโจทย์ข้อนี้ต้องทํำยังไงต่อ จากสิ่งที่โจทย์ถามและสิ่งที่โจทย์บอกสามารถเขียนเป็นแผนภาพได้ก็คือนี่หละคะ่ะในกรอบที่ระบายสีส้มทั้งหมดตรงนี้นะคะแสดงถึงวันที่1คือวันที่1ฝน,นวิ่งได้ระยะทาง5.2กิโลเมตรนะคะต่อมาในกรอบที่2ในกรอบสีฟ้านะคะที่ที่เขียนต่อมานะคะอันนี้ก็คือของวันที่2 วันที่2เนี่ยฝนก็วิ่งอีกแต่วิ่งได้ระยะทาง3.7กิโลเมตรนะคะข้อนี้ถามว่าฝนเนี่ยวิ่งได้ระยะทางทั้งหมดกี่กิโลเมตรหมายความว่านักเรียนต้องหาเลยค่ะว่าทั้งหมดระยะทางทั้งหมดเนี่ยกี่กิโลเมตรก็คือเอามารวมกันนั่นเองนะคะจากภาพเราก็เอามารวมกันนะคะจะหาคําตอบได้อย่างไรและคําตอบเท่ากับเท่าใดก็คือเอามารวมกันก็คือการ บวกนั่นเองก็ไปบวกกันผลลัพธ์ก็เท่ากับ8.9นักเรียนก็ตั้งเลยนะคะ5.2บวกด้วย3.7จุดต้องตรงกันนะคะเวลาบวก2.7บวก7ได้9 8บวกโทษค่ะ5.3บวก3ได้8ฉันก็จะได้8.9มีหน่วยเป็นกิโลเมตรโจทย์ปัญหาที่สำคัญเลยนักเรียนห้ามลืมหน่วยนะคะเพราะฉะนั้นเวลานักเรียนสรุปคำตอบหรือเวลาเอาไปตอบเนี่ย ตอบให้เต็มประโยคนะคะก็คือตอบสิ่งที่โจทย์ถามทั้งหมดโจทย์ถามว่าฝนวิ่งได้ระยะทางทั้งหมดเท่าใดใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นข้อนี้นะักเรียนจะต้องตอบว่าฝนวิ่งได้ระยะทางทั้งหมด8.9กกิโลเมตรแบบนี้นะคะถึงจะเป็นคำตอบที่สมบูรณ์นะคะ,อ,ะอันนี้ครูพาวิเคราะห์โจทย์ข้อแรกเนาะว่าสิ่งที่โจทย์ถามคืออะไรสิ่งที่โจทย์บอกคืออะไรนะคะและหาคำตอบได้ยังไง นะะในข้อนี้สิ่งที่เราวาดในกรอบสีฟ้านี้นะคะเราเรียกว่าบาโมเดลเนาะบาโมเดลเนี่ยก็จะช่วยในการวิเคราะห์โจทย์ปัญหาอย่างหนึ่งนะคะถ้าเรียองคนไหนที่สามารถวาดได้ก็จะดีมากเลยนะคะ ต่อไปมาดูตัวอย่างที่1กันนะคะตัวอย่างที่1อันนี้ครูก็วาดบาร์โมเดลวไว้ให้แล้วนะคะ mm hmm. เพื่อเป็นการสังเกตและวิเคราะห์โจทย์ได้ง่ายขึ้นข้อ1แจ็คสูง1.45เมตรแบงค์สูง1.25เมตรแจ็คสูงกว่าแบงค์เท่าใดสิ่งที่โจทย์ถามในข้อนี้คือโจทย์ถามว่าแจ็คสูงกว่าแบงค์เท่าใดนะคะเพราะนั้นเรามาตั้งเลยค่ะนี่คือแจ็ค คือกรอบสีฟ้านี่คือแจ็คนะคะที่ระบายด้วยสีฟ้าทั้งหมดคือของแจ็คคือ1.41เมตรนะคะส่วนแบงก์ก็คือกรอบสีเหลืองนะคะอันนี้คือความสูงของแบงก์ก็คือสูง1.25เมตรนะคะข้อนี้ถามว่าแจ็คสูงกว่าแบงก์เท่าใดแสดงว่าหาถึงข้อแตกต่างเลยตรงนี้ตรงสีแดงเห็นไหมคะข้อแตกต่างคือ แจ็คเนี่ยสูงเพิ่มขึ้นไปเนี่ยตั้งแต่ตรงเนี้ยตรงส่วนนี้คูรบายสีด้วยสีแดงเนี่ยแจ็คเนี่ยสูงกว่าแบงค์เท่าใดเนี่ยคือความสูงที่มันต่างกับของแบงค์ถูกต้องไหมคะเพราะฉะนั้นเวลานักเรียนทําวิธีทําเลยค่ะ,ะเมื่อวิธีทําตั้งวิธีทำนักเรียนขีดเส้นใต้ให้ตรงนะนะคะ,ะเมื่อวิธีทำบรรทัดแรกเราเริ่มเลยค่ะ โจทย์กำหนดมาคือแจ็คสูง1.41เมตรนะคะต่อไปบรรทัดที่2โจทย์กำหนดมาว่าแบงสูงนี่โทษนะคะแบงสูงสูง1.25 นะคะเมตรข้อนี้เอาไปทำอะไรกันนะคะข้อนี้เอาไปลบกันนะคะ mm hmm. ก็คือหาความสูงของแจ็กว่ามันสูงกว่าแบงค์เนี่ยกี่เมตรนะคะเพราะฉะนะั้นข้อนี้เอาไปลบนักเรียนก็ใส่เครื่องหมายลบให้เรียบร้อยเสร็จแล้วขีดเส้นใต้ตัวลบหนึ่งครั้งเสร็จแล้ว บรรทัดที่3นักเรียนจะต้องเขียนว่าแจ็คสูงกว่าแบงค์นะคะสูงกว่าถ้าใดนักเรียนก็คิดออกมาเลยนะคะอัะอนนี้ครูขอเปลี่ยนสีนะนักเรียนจะได้มองง่ายเวลาครูขอยืมหรือขอกระจายนะคะ1ลบ5ไม่ได้นะคะก็คือต้องไปยืมสมาเหลือ3ตัวนี้กลายเป็น 1>, 11, 11 5, 6, 2, 1 1 1เลบหเหลือ6นะคะ3-2ลบ2เหลือ1และ1-1เหลือ0 0ตัวนี้ก็ต้องเขียนเสมอนะคะเพราะนั้นคำตอบที่ได้ก็คือ0.16มีหน่วยเป็นเมตรนะคะอย่าลืมหน่วยนะคะครูเขียนหน่วยทุกบรรทัดเลยพอเมื่อน,นักเรียนเขียนเสร็จแล้วนักเรียนเอาไปต่อนะคะ พอเวลาไปตอบเนี่ยครูบอกว่าการตอบที่สมบูรณ์แบบคือการเอาสิ่งที่โจทย์ถามมาก็คือแจ็คสูงกว่าแบงค์ศูนมีหน่วยเป็นเมตร แบบนี้นะคะนี่คือโจทย์ปัญหาหนึ่งข้อนักเรียนต้องแสดงวิธีทาออกมาแบบนี้ให้ครูเห็นนะคะส่วนวิธีคิดตรงนี้นะคะนักเรียนไม่ต้องวาดมาก็ได้นะคะแต่ถ้าใครวาดได้ก็วาดมานะคะแต่ถ้าใครวาดได้ก็ไม่เป็นไรวาดไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะคะก็คือแสดงวิธีทาออกมาให้ครูเห็นเลยก็ได้นะคะแต่บาโมเดลเนี่ยก็จะช่วยเรื่องการวิเคราะห์โจทย์ได้ดีขึ้นนะคะ ต่อไปข้อที่2อ,อ่าตัวข้อนี้ผ่านนะคะใครไม่เข้าใจย้อนกลับมาดูดูวนซ้ำๆหลายๆรอบนะคะว่าวิธีการครูเขียนเขียนยังไงอาจจะสะต็อไปไว้ก่อนแล้วก็ค่อยดูทีละรรทัดว่าครูเขียนมาอย่างนี้นี้นะคะอ่าอย่าลืมดูนะคะต่อไปข้อที่2 ข้อที่2บอกว่าออมซื้อมังคุด1.5กิโลกรัมซื้อเงาะมากกว่ามังคุด2กิโลกรัมอ้อมซื้อเงาะกี่กิโลกรัมนะคะเพราะฉะนั้นข้อนี้ถ้านักเรียนอ่านรอบเดียวแล้ววิเคราะห์โจทย์ไม่ได้นะคะทักเรียนพยายามอ่านหลายๆรอบอ่านดูให้ดีก็คืออ่านช้าๆนะคะออมเนี่ยซื้อมังคุด1.5ซื้อเงาะมากกว่ามังคุด แสดงว่างเงาะเนี่ยมันต้องมีมีหนักมากกว่า1.5กิโลกร,รมัมดังนั้นซื้อเงาะมากกว่าซื้อมังคุด2กิโลกร,รมัมจะต้องเอาไปบวกกันนั่นเองนะคะคำว่ามากกว่าไม่จำเป็นที่จะต้องเอาไปบวกกันเสมอไปนะคะอาจเอาไปลบกันก็ได้นะักเรียนต้องอ่ะและววิเคราะห์โจทย์ให้ดีนะคะ ข้อนี้เพราะฉะนั้นเริ่มคุณเริ่มวิธีทำเลยนะคะ,ะวิธีทําบรรทัดแรกเราก็จะเขียนว่าออมซื้อมังคุด1.5กิโลกรัมนะคะต่อไป บรรทัดที่2เราก็เขียนสิ่งที่จดย์กำหนดมาให้นะคะว่าซื้อเงาะมากกว่ามังคุด2กิโลกร,รมัมเพราะฉะนั้น2เนี่ยไม่มีจุดใช่ไหมคะแต่เราสามารถทำสอที่เป็นจำนวนนับตัวนี้ให้เป็นทศนิยม1ตําตำแหน่งได้ก็คือการใส่จุดแล้วเติมสูนยั่นเองก็จะได้ออกมาเป็น2จุด กิโลกรัมนะคะเมื่อได้แล้วข้อนี้เราต้องเอาไปบวกกันเพราะฉะนั้นใส่เครื่องหมายบวกขีดเส้นตัวบวก1ครั้งนะคะต่อไปบรรทัดที่3ก็เอาสิ่งที่โจทย์ถามมาเขียนเลยค่ะว่าออมซื้อเงาะกี่กิโลกรัมก็เขียนมาอ,อมซื้อเงาะ นะคะกี่กิโลกรัมไม่ต้องเขียนไปนะคะเพราะเรากำลังจะหาคำตอบอยู่ตรงนี้เพราะนั้นเมื่อเอาไปบวกกัน5บวกศก็ได้5นะคะจุดยังคงไว้แบบเดิมนะคะ1บวก2ได้3เพราะนั้นคำตอบที่ได้ก็คือ3.5กิโลกรัมนั่นเองนะคะแล้วก็นำไปตอบ นักเรียนขีดเส้นใต้ด้วยไม้บรรทัดนะคะอย่าเขียนแบบอย่าขีดแบบครูนะคะอ่าอย่าเน้นย้ำเสมอเลยเรื่องการเขียเส้นใต้นะคะเพราะนั้นเวลาตอบก็คือเอาสิ่งที่โจทย์ถามไปตอบเลยก็คือเอาบรรทัดที่3ไปตอบเลยนะคะก็คือออมซื้อเงาะ3 5จกิโลกรัมแบบนี้นะคะเสร็จแล้วอีกหนึ่งข้อ เวลานักเรียนทำทำแบบนี้เลยนะคะมีวิธีทำให้เรียบร้อยเอาไปทำอะไรการเขียนเครื่องหมายกำกับให้เรียบร้อยและอย่าลืมขีดเส้นใต้นะคะแล้วก็เอาไปตอบนะคะเมื่อเวลาตอบครูเน้นย้ำเสมอว่าการตอบนักเรียนต้องเอาสิ่งที่โจทย์ถามมาตอบและที่สำคัญมากที่สุดก็คือการตอบแล้วอย่าลืมหน่วยนะคะเพราะฉะนั้นครูฝากไว้ เท่านี้นะคะส่วนแบบฝึกของนักเรียนนะคะวันนี้เป็นแบบฝึกหัดครั้งที่10จะอยู่ในหน้า3 6และหน้า37นะคะเวลานักเรียนทำทำเหมือนตัวอย่างที่2ที่ครูทำให้ดูแบบนี้เลยนะคะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด4ข้อด้วยกันเนาะให้นักเรียนลองฝึกวิเคราะห์โจทย์แล้วลองสแสดงวิธีทำ นะคะมีสีข้อทําเสร็จแล้วก็ส่งมาให้ครูตรวจเนาะสำหรับวันนี้นะคะก็จบโจทย์ปัญหาทศนิยมเพียงเท่านี้เนาะส่วนครั้งหน้าครั้งหน้านะคะจะเป็นการทบทวนเรื่องโจทย์ปัญหาครั้งที่2องเพราะนั้นกลับไปฝึกอ่าน กลับไปฝึกเขียนกลับไปฝึกทำด้วยตัวเองนะคะครั้งหน้าครูมีคะแนนเก็บคะแนนนะคะครั้งหน้าเพราะฉะนั้นพยายามไปทำความเข้าใจสิ่งที่ครูสอนเรื่องทศนิยมทั้งหมดมานะคะเจอกันชั่วโมงถัดไปคะ่ะวันนี้สวัสดีคะ่ะ